สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ลัคนามังกรแล้วก็ราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ คุณจะเป็นแบบตะวันตกหรือแบบไทย แค่คุณรู้ว่าคุณน่ะเป็นชาวมังกร คุณก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะคะ เพราะนี่คือการอ่านแบบภาพรวม วันนี้เราได้ไพ่ชุดใหม่มานะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันจริงๆค่ะ วันนี้เพิ่งไปรับน้องมาเนาะจากร้าน <laughs> เอเชียบุ๊กนะคะ เราจะมาดูดวงนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้อ่าเราไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ยังไม่ได้มีการสับไพ่นะ เดี๋ยวเราจะสับให้กับชาวราศีมังกรเป็นราศีแรกเลยนะคะ ว่า มีเรื่องอะไรกันบ้าง สิบหก นะคะ สิบหก ถึง สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน อ่ะขอเปิดใต้สำรับหน่อยนะ โอ้ คือไพ่อะไรคะ อ่ะ โอเค ถูกแล้วนะคะ <laughs> เป็นใบแรกเนาะ เป็น เป็น เอ่อ เนี่ย การจับไพ่ครั้งแรกเลย ได้ไพ่ The Tower เอ๊ะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องที่ดี หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายที่ไพ่จะออกมาทั้งหมด สิบ ใบนะคะ เสี่ยงทายกับเพื่อนๆชาวมังกรแน่นอนค่ะ เมื่อไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยต้องมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่องเซอร์ไพรส์หรืออะไรบางอย่าง จะทำให้คุณตกใจตกใจเซอร์ไพรส์ในทิศทางใดนั้นก็ว่ากันไป เดี๋ยวอาจจะมี sense หรือมีอะไรนำทางนะคะ ให้คุณได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยๆคุณก็ได้มารับพลังงานคลิปนี้ เพื่อรู้ล่วงหน้าบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ คุณได้ไพ่ The Devil โอ้ อะไรจะขนาดนั้นเพื่อนๆชาวมังกร นี่คือไพ่ประจำราศีของคุณเลยนะ The Devil อืม The Wheel of Fortune ค่ะ น่าจะเป็นข่าวดีนะ ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย จะมีเรื่องที่ดีนะเนี่ย โอ้โห The Sun ว่าไป มังกรนะคะ มังกร The Sun ค่ะอะ แน่นอนค่ะ เรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นเรื่องที่ดีล้านเปอร์เซ็นต์นะ ขอดู Justice อะไรเอ่ย อันนี้ไพ่สามถ้วยนะคะ โอ้โห การเฉลิมฉลองใดจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเนี่ย ใจเย็นๆนะเพื่อนๆชาวมังกร เราขอค่อยๆเปิดกันไปนะคะ ขอใช้สมาธินิดนึง ได้ไพ่แปดดาบ อืม เชื่อนะว่าคุณจะหลุดพ้นจากบางบางสิ่งบางอย่าง ที่ทุกข์ระทมอยู่ในตอนนี้แน่นอน การเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ ราชินีไม้เท้า ไพ่สำรับนี้สวย แล้วก็ได้ไพ่สองถ้วย โอ้แม่เจ้า ชาวมังกร ใครทุกข์ระทมอะไรอยู่คุณจะได้หลุดแล้วนะ หลุดจากเวรจากกรรมแล้วเด้อ นะ ไพ่ห้าดาบ อ่ะ เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง มาเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกพลังงานดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้ช anel ของเราด้วยนะ อ่ะ คือไพ่เนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยในราศีมังกรไพ่ The Devil ทีนี้มันจะมีไพ่แปดดาบกับสามดาบขึ้นมาเนาะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความว่ามืดแปดด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้ อกหักผิดหวังเสียใจ หรือบางคนอันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นชาวมังกรทุกคนนะ มัง อ่า บางมังกรนะ บางมังกรเนี่ยมีคดีความ เออ ไม่ใช่ใบนี้ ใบนี้ just เอ้ย ไม่ใช่ justice โอเค มีคดีความ บางทีเนี่ย อ่า อาจคุณเองอาจจะเคยผิดพลาดทำอะไรที่ผิดมา ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายมา หรือบางคนเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสี เป็นแพะรับบาป แล้วคุณก็ทุกข์ใจมากๆ แล้วคุณก็ต้องยอมจำนนหรือว่า เอ่อ ยอมที่จะต้องไปอยู่ในเรือนจำ สำหรับคนที่อยู่ในเรือนจำนะ อ่า บางคนเนี่ยทุกข์ ทุกข์ในเรื่องนี้ บางคนทุกข์เรื่องความรัก บางคนทุกข์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นมืดแปดด้าน ปัญหามันหาทางแก้ไขไม่ได้ มันทุกข์ใจเหลือเกิน เพราะไพ่ energy ของคุณเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็น energy ของ The Devil The Devil เนี่ย บางทีเนี่ย มันหมายถึงคนที่ทำอะไรผิดพลาดมา คนที่เดินเส้นทางผิดมา คนที่ทำอะไรแบบเหมือนความรักก็อาจจะเชิงในเชิงแบบไปรักคนที่มีเจ้าของบ้างอะไรบ้าง แล้วมันก็ผิดหวังเสียใจ มันก็หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลานั้นที่มันยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร เช่น เอ่อ เขาคนนั้นอาจจะยังติดพันธะอยู่ อ่า ก็ทำให้ชาวมังกรเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย ต้องรอคอยนะ ให้เขาจบสิ้น ให้เขาเคลียร์ประเด็น เคลียร์ปัญหาของเขาก่อน หรืออาจจะเป็นตัวมังกรเองก็ได้ที่บางทีเนี่ย เอ่อ เอ่อ เขาก็เข้ามาในชีวิตของเรา เราก็ยังไม่จบไม่สิ้นคาราคาซังอยู่เกยเลยเป็นอะไรที่ผิดศีลธรรมกันเกิดขึ้นได้ อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนี้นะ ทำนองนี้ มันไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ใครบางคนอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ได้เป็นสถานการณ์รวมๆ แต่ภาพลักษณ์เนี่ยคือ มันไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเนี่ย มันทุกข์ใจ มันร้อนรุ่ม มันร้อนไปหมดเลย อ่ะ ทีนี้วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เนี่ย เรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่บางสิ่งบางอย่างที่มันทุกอกทุกใจปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันแตกสลายไปเลย มันเหมือนมันถูกสลายอะ ถูกสลาย เหมือนน้ำ เหมือนแบบ เหมือนกับมันมีอะไรที่มันเป็น ประเด็นเป็นปมปัญหาอยู่ มันก็เหมือนมีน้ำอะไรบางอย่างคือแบบว่ามันลดตู้มเดียวปัญ ปัญหาเหล่านั้นมันสูญมันสลายมันย่อยสลายไปเลยเนี่ยมันแตกสลายไปเลยคำว่าแตกสลายคือปัญหาและอุปสรรค มันแตกสลายออกไปออกไปจากชีวิตของชาวมังกรนะปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลาย อ่าเขาเรียกว่าบางทีเนี่ย คุณอาจจะเจอราหูเข้าพระเสาร์แทรกหรือใดๆก็แล้วแต่ถึงช่วงเวลาแล้วที่การเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างของสิ่งที่ครอบงำความชั่วร้ายเคราะห์ร้ายความไม่โชคดีใดๆก็แล้วแต่ออกไปจากพลังงานของชาวมังกรเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ หรือในช่วง สิบหก เนี่ยยังไงก็ออกหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนนะคะใครที่เจออุปสรรคแล้วก็ปัญหาเพราะอะไรคะคุณได้ไพ่เดอะซัน อืมมันเป็นโชคชะตาใหม่ของคุณมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันคือชีวิตใหม่ของคุณเลย ในช่วงสองสัปดาห์นี้คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะได้ชีวิตที่ดีกลับคืนมาใครที่ อ่ะอยู่ในเรือนจำหรือใครที่โดนกล่าวหา หรือใครที่อ่ะอาจจะทำความผิดจริงๆนะคะคุณอาจจะได้รับการอภัยอภัยโทษพิจารณาถึงเวลาที่คุณจะได้ออกจากสถานที่กักกันนี้สักทีหนึ่ง เอาเป็นว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะเจอกับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่คุณจะได้เฉลิมฉลอง ได้รู้สึกยินดีกับชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ๆทีนี้พอคุณได้โอกาสดีๆในชีวิตของคุณมาเนี่ยเดอะซันเนี่ยนะได้รับโอกาสดีๆได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณละคุณก็จงใช้ชีวิตนะคะที่เหลืออยู่หรือว่าเส้นทางการเริ่มต้นของคุณนั้นให้ไปในที่ที่ถูกทิศถูกทางนะเพราะว่าความยุติธรรมได้เกิดขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้วอ่าใครที่อกหักผิดหวังเสียใจน้ำตาตกโดนเทหรือไปแอบรักคนที่มีเจ้าของหรือใดๆก็แล้วแต่มันเป็นความไม่สมหวังในความรักเชื่อไหมว่าในช่วงนี้นะคะมันจะจบลงมันจะจบลงคุณอาจจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรืออาจจะมีชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ เป็นโชคชะตารักเป็นโชคชะตาที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยชีวิตรักของคุณเนี่ยสดใสอีกครั้งหนึ่งหรือคุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีตุลหรือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะได้เจอมังกรด้วยกันเองนี่แหละเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่เข้ามาถูกอกถูกใจเข้ามารักกันเป็นจิตวิญญาณเดียวกันนะประมาณนี้นะคะคุณจะมีความสุขในชีวิตรักอีกครั้งหนึ่ง บางครั้งเนี่ยความรักที่คุณมืดแปดด้านที่ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงสิ่งที่คุณรอคอยมาอ่ะสิ่งที่คุณรอคอยมาปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยการตัดสินคดีความการทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าหรือการแบ่งสินสมรสอะไรทุกอย่างเนี่ยมัน อยู่ๆมันก็คลี่คลายแต่สลายลงไป ทั้งๆที่มองไม่เห็นว่าเออเนี่ยมันจะหลุดพ้นยังไงเขายังไม่ปล่อยเราเลยนู่นนี่นั่น หรือมันดูเหมือนมันเหมือนยากอะ่ะ แต่สิ่งที่มันยากๆมันก็สลายกลายเป็นเรื่องง่ายจากตรงนี้เนาะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นการรอคอยความรักหรือการจบความรักไปแล้วได้เริ่มต้นก็จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เอาเป็นว่า energy ความรักของคุณเนี่ยได้สมหวังแน่นอนนะเพื่อนๆชาวมังกร อืม และไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอดทนมา ห้าดาบนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอดทนมาเนี่ย คุณคือคนที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ หรือตอนนี้คุณได้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงแล้ว คุณคุณมายืนอยู่ตรงจุดที่คุณกำลังมองชีวิตของคุณไปอย่างกว้าง แล้วกำลังวางแผนชีวิตของคุณว่าคุณจะไปต่อกับชีวิตของคุณอย่างไร ความอิสระของคุณยังไง ชีวิตใหม่ของคุณยังไง หรือกรณีที่ กรณีที่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าสมมตินะที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆชาวมังกรเจอเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วน หรือแม้กระทั่ง ใดๆก็แล้วแต่นะคะที่คุณ การร่วมงานของคุณเนี่ยหุ้นส่วนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นเป็นในที่ทำงานก็แล้วกันนะแทงข้างหลังคุณใส่ร้ายคุณหรืออะไรคุณจนบางทีเนี่ยคุณโดนพิพากษาว่าคุณเป็นคนที่คุณเป็นคนผิด คุณเป็นคนที่แบบเอารัดเอาเปรียบหรือคุณเป็นคนคดโกงหรือใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะถูกใส่ร้ายถูกดำเนินถูกคดีความอะไรพวกนี้บางทีคุณหลุดพ้นตรงนี้แล้วเนี่ยคุณอาจจะมาเหมือนกับว่า มาทำธุรกิจใหม่มาทำธุรกิจส่วนตัวมาเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่คุณอาจจะแยกตัวออกมาจากสถานที่นั้นๆอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันอดทนไม่ไหวแล้วแต่คุณจะได้คือโอกาสของคุณนะคุณจะได้เจอคนที่เขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนที่ดี เป็น partner ที่ดี จะได้คนที่จริงใจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะถ้าไม่ได้เชิงคู่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่จะได้ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจกันขึ้นมาใหม่ ถือว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้เป็นช่วงสองสัปดาห์ที่คุณจะได้ชีวิตใหม่ของคุณกลับคืนมาเลยทีเดียวนะอ่ะ ขอขยายไพ่ให้เพื่อนๆชาวมังกรอีกสักห้าใบนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆชาวมังกร คุณได้ไพ่ Queen of Cups ขอห้าใบเนาะ โอ้โห คิงไม้เท้า โอ้โห ความสำเร็จนะคะ อย่างล้นหลามเลย สองดาบ ความสำเร็จที่ลงตัวแค่คุณได้ไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ย คุณก็สเตรงนะคะ คุณก็แบบยิ้มและได้แล้ว คุณก็สบายใจได้แล้ว แล้วก็ The Emperor โอ้โหค่ะ เพื่อนๆชาวมังกรคะคุณได้ไพ่ดีดีมาก และนี่เป็นไพ่เอ่อ นะสำรับนี้คือเปิดให้คุณเป็นราศีแรกเลยนะ เพื่อนๆชาวมังกรเนาะอย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะอ่ะเอาเป็นว่าราชินีถ้วยเอ่อแล้วก็ราชาไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกในดวงชะตาของคุณในสองสัปดาห์นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสงบจิตสงบใจ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ผ่อนคลาย เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ระลึกถึง energy เก่าๆว่าเออคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะ คุณเสียสละมา คุณทำความดีมา หรืออย่างน้อยๆเนี่ยเอ่ออ่าคุณอาจจะมีบทเรียนที่ทำให้คุณเนี่ยได้มันเหมือนกับว่าเมื่อคุณได้ชีวิตใหม่มา คุณก็จะเอาบทเรียนต่างๆ ที่มันผิดพลาดที่มันล้มเหลวเนี่ยมาเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี คุณจะประสบความสำเร็จนะคิงไม้เท้านะ คุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้สร้างชีวิตหรือว่าสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาเนี่ยจากภูมิปัญญาของคุณ จากประสบการณ์จากการเรียนรู้คุณจะระมัดระวังในการใช้ชีวิต และสร้างความสำเร็จของคุณเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะไม่ตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น คุณจะละเอียด คุณจะพิจารณาไต่ตอง คุณจะคิดแล้วคิดอีก ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาด เพราะบางทีคำว่าเพื่อน เพราะบางทีคำว่าเห็นอกเห็นใจ เพราะบางทีคำว่าใจดีไม่มีอะไรหรอก แต่สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดนั้นมันผิด นั่นอาจจะเป็น feedback ที่กลับมาทำให้คุณเจ็บปวด คุณอดทนมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณเก่ง คุณฉลาด คุณมี sense ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะนำทางคุณไปด้วยสติปัญญานะคะทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณแกร่ง เนาะเพื่อนๆชาวมังกร คุณจะยิ่งใหญ่อะ The Emperor เมื่อคุณหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายที่มาเข้ามาครอบงำคุณ เคราะห์ร้ายราหูหรือใดๆก็แล้วแต่เมื่อคุณได้ชีวิตใหม่มา ช่วงสองสัปดาห์นี้ไม่ใช่แค่ชีวิตใหม่แบบที่ธรรมดานะไพ่ The Sun บ่งบอกถึงความโชคดีโอกาสดี และเพื่อนๆชาวมังกรคะไพ่ใบนี้คือ คุณจะได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่อันนี้เหมือนหมายถึงอนาคตนะไพ่จักรพรรดิ บุญบารมีสูงส่ง บุญวาสนาเปิด หลุดพ้นจากเคราะห์บุตรหลุดพ้นจากกรรมนะคะก้าวมาสู่ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณขอพูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะขอแสดงความยินดีด้วยนะเพื่อนๆชาวมังกรอย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ